สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขา กระตอกแบตครับ มาตอกแบตวันนี้มาตอกแบตหรือว่าตกปลานั่นเองวันนี้เรามีนัดกับไต่เก้าครับตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่ ท่าเรือตะเซะ อำเภอปะเลียนจังหวัดตรัง จังหวัดตรังนะครับตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเช้าวันนี้เรามีนัดกับไต่เก้าครับ โต๊ะทะเลแห่งเกาะสุกรผู้ชายได้ได้รับฉายานามว่าโต๊ะทะเลแห่งเกาะสุกร วันนี้เรามีนัดกันว่าจะไปตกปลาครับในช่วงโควิดแบบนี้ก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวได้ชวนปีๆชวนพอมา มาตกปลากัน ไปรอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมว่าในทริปนี้ เราจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนแล้วก็ กิจกรรมจะมีกิจกรรมได้มั้งไม่ได้หวังว่าจะได้ปลามากมายครับแต่ว่าถ้าได้มากมันก็ดีเลยนะ ก็ไปชมความสวยงามของท้องทะเลตรังก็แล้วกันครับสำหรับทริปนี้ไปดูความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลตรัง เราลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมไปเดินทางสู่ ทะเลตรัง เราวิ่งเรือออกมาจากท่าเรือตะเซะอำเภอปะเลียนจังหวัดตรังครับตอนนี้ออกมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเราผ่านช่วง เกาะสุกรมาแล้วก็ด้านข้างนี้เป็นเกาะสุกรครับ ตอนนี้ออกเลยจากเกาะสุกรกำลังจะไปไม้ตกปลาครับท่านผู้ชม ในวันนี้ที่ตั้งตั้งเกตได้เห็นท้องทะเลตรังมันมันแปลกไปคือเราเห็นเรือประมงมากมายเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าเขาไม่ได้มาวางอวนมาตกปลาเลยนะเขามาตักบ่อบ่อกัน บ่อบอครับบ่อบอท่านผู้ชมรู้จักไหมบ่อบอคือแมงกะพรุนชนิดนึงครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสในอนาคตอันไกลนี่เราจะไปได้ทำรายการให้ท่านผู้ชมได้เล่กันวิธีการตักบ่อบอแล้วก็ ตักเสร็จก็จะพาไปไหนแล้วแมงกะบ่อบอเนี้ยก็จะพาไปทำปลือครับช่วงนี้ก็ถือว่าสร้างรายได้ครับ เจ้าประมงได้มากมายเลย ตอนนี้ไต่กาวกำลังมุ่งหน้าไปครับวันนี้มาเรือลำเล็กเพราะว่าเรือลำใหญ่ของไต่กาวตอนนี้กำลัง ขึ้นต้มอยู่อืมแต่ว่าด้วยความอ่าด้วยความ มานะของพวกเราครับ เรือลำใหญ่ของไต่กาวขึ้นซ่อมแต่เราก็ยังชวนไต่กาวมาตกปลาจนได้ วันนี้ไต่กาวพาเรือลำเล็กนะครับเป็นเรือของน้องดำวันนี้ก็ ถือว่าให้ได้มาตกนี่ครับสำหรับคนชอบติดรักในการตกปลาก็ถือว่า มันอดไม่ติดนะครับก็เป็นเดือนแล้วไม่ได้ลงมาตกปลาไต่กาวเลย รอบนี้ถือว่าเป็นทริปพิเศษเป็น สิทธิพิเศษที่ไต่กาวได้จัดให้เรา เดี๋ยวตอนนี้ก็วิ่งเรืออีกไม่ไกลแล้วครับตอนนี้ก็ พอพอปีปีก็กำลัง ประกอบเบ็ดกันแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะไปตกปลาที่ไม้ในอันดับแรกไปเที่ยวทะเลตรังกัน หลังจากวิ่งเรือมาประมาณ หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็ถึงไม้แรกแล้วครับไม้แรกเราจะมาวอร์มเครื่องกันด้วยการ โซบลูกปลาก่อน ตอนนี้มีเจอไม้ไหมไต่กาวตรงนี้ มีเจอไม้ไหมครับจุดนี้
เนื้อจังกาบ
ไม้เนื้อจังกาบครับ เนื้อจังกาบ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าไม้นี้ เราจะ ได้อะไรขึ้นมามั่ง โอ้ไต่กาวได้ซากเลยครับตอนนี้ไต่กาวได้ซากแล้ว ซากทั่วใช่ไหมบางกาวตัวนี้ รู้สึกว่าจะเป็นตัว ตัวใต้ดิน <laughs> แหลกไปกินกับตัวใต้ดิน ตรงนี้แสดงว่ามีรุ่นครับตอนนี้มีฝูงปลาซากแล้วด้านหลัง ตอนนี้ด้านด้าน หัวเรือครับกำลังจักกันยังหมอมันตอนนี้ไต่กาวก็ได้มาแล้วปลาซากหนึ่งตัวตอนนี้ปีเป้าครับปีเป้ากำลังจักขึ้นมาแล้วโอ้ ปลาซากอีกแล้วกับปลาซาก ยังจำกันได้เลยคลิปนู้นเราได้ซากเรื่องหลายตัวนะแต่กาวนะ วันนี้เราจะเอาซากตัวมาออเดอร์กันก่อน อ่า ปลาซากตัวปลาซากตัวรู้สึกว่า ปุ้มคงจะหนังไม่ติดแล้วเดี๋ยวช่วยแบตก็รักกัน เดี๋ยวตกกัน เลื่อนไม้ครับ เลื่อนไม้เลื่อนไม้ ไม้นี้ก็ได้ปลาซากตัวมาประมาณยี่สิบสามสิบตัว ถือว่าชักกันยาวมามันครับซึ่งแม่ใส่จะไม่ใหญ่แต่ว่าใจแรงมือนี่ครับ ไม้ต่อไปเราจะไปไหนครับแต่ครับ
จังกาบจังกาบ
ไปจังกาบใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าไปจังกาบครับ ไปโกตูจังกาบ จังกาบนี่ถ้าท่านผู้ชมเคยเลยอีพีกอตะเกียงก็จะได้เห็นบรรยากาศของจังกาบกันบางแล้วนะครับท่านผู้ชมมันจะอยู่ระหว่างเกาะเหล่าเลี้ยงกับเกาะเปตรา แล้วก็ถ้ามุ่งหน้าลงตะวันตกไปเรื่อยก็จะไปถึงเกาะเกียงที่เราได้เดินทางไปแหลก อี พี ที่สี่ ไม้ต่อไป จังกาบ ไป เดี๋ยวไม้แรกเราก็ประเดิมกันด้วย ปลาซากครับท่านผู้ชมเป็นซากหัว ประมาณยี่สิบสามสิบตัวแล้วแหละเดี๋ยวถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องครับจากกันมันมือเลยแหละเดี๋ยว แต่ไม้เนื้อตากใบ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไม้ครับเพราะว่าปลานี่มันจะกินเป็นช่วงๆเดี๋ยวในระยะประมาณสิบห้านาทีที่ปลาซากเริ่มก้าวพุ่งแล้วก็มากินเบ็ดของพวกเราก็ประมาณสิบห้านาทีถือว่าได้มายี่สิบสามสิบตัวถือว่าอ่ากินครับถือว่าปลาปลากินตอนนี้เราก็เดินทางไปตีไม้ จังกาบเลยครับไปตีตัวกอจังกาบเลย ก็อยู่ระหว่าง กอเป็ดรากอเราเลี้ยงอยู่กึ่งกลางเลยครับกอจังกาบถ้าใครยังจำกันได้ใน อี พี กอตะเกียงเราก็ไปที่กอจังกาบนี่กันด้วย เดี๋ยวไปดูครับว่าเราจะมีปลาอะไรให้ตกกันมั่งที่กอจังกาบ ไป ตอนนี้เรามาถึงไม้จังกาบแล้ว ไม้จังกาบนี้แต่ก็ว่าให้แบ่งเป็นสองจุดครับจุดหนึ่งตกมึกจุดหนึ่งโซ่ลูกปลา เดี๋ยวมาเราลุ้นกันว่า เราจะได้ปลาอะไรขึ้นมามั่ง มึกนี่ถ้าเป็นมึกอ้อมเดี๋ยวเราจะดุมหลายๆนะเหมือนกันนะ <laughs> ว่ามันอ้อมจริงไหม อ๋อตอนนี้ไต่เก้าว่าได้มึกมาแล้ว มึกได้บางกะมึกได้กับ มึกอ้อมใช่ไหมบางกะ ลองดุมเลยก่อน <laughs> ผมไม่ดุมแล้วบางกะผมไม่ดุมแล้ว <laughs> เจือแล้วว่าอ้อม
อ๋อครับเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> อย่าใส่ซ้วยนะบางกะนะข้อข้อซูมิดข้อซูมิด อ่าใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน ใส่ซ้วยใส่ซ้วย ว้าย จีดอีกแล้ว
วันนี้เป็นน้ำ
เป็นน้ำใช่ไหมบางกะเออ ที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ก็คือ ฝนครับ ฝนมาแล้ว ก่อนหน้านี้มันมันร้อนทุกวันเลยใช่ไหมบังเกา แต่ว่าพอ ผมมา มันเพื่อนบังเกา
เป็นคนทันที
เป็นคนทันทีครับ ก็แอบแอบบนบ้านไว้ว่าแบบใหญ่ใหญ่เด็ดร้อนเกินนะบังเกานะแต่ไอ้อ้ำก้นน้อยๆแต่ไม่ต้องตกแต่นี่รู้สึกว่าซกเซ็กมาแล้วแล้วก็ลุ่มก็ปัดมาทางนี้ด้วยเดี๋ยวก็อนุญาต เกลื่อนใหญ่ก่อน ในในก็มาตกปลาที่ทะเลตรังบางที่ครับท่านผู้ชม เรา มองเห็นเกาะเกาะนึงแต่มัน มันตั้งเด่นสง่าอยู่ไกลๆนี่ครับ ก็ถ้าไม่ได้ขึ้นมามันคงจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่เกาะเหลาเลียงครับท่านผู้ชม เราเคยมาแล้วครั้งหนึงมาก่อน วันนี้ก็ขึ้นมาชมความสวยงามอีกครั้งครับ ที่ว่าขึ้นมาเช็คความเรียบร้อย ยังสวยงามเหมือนเดิมก็เราเลี้ยง ไม่ได้ขึ้นมาเช็คความสวยงามหรอกครับท่านผู้ชม ไต่เก้าเราแหวกกี้ครับท่านผู้ชม นี่ไต่เก้าหนังอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปลักใต้ไต่เก้าว่ะ จุดๆนี้ที่เห็นอยู่ด้านล่างผมนี่เขาเรียกว่ารูเลี้ยงครับท่านผู้ชมเป็นน้ำที่ ทะลุมาจากเข้าฝั่งตรงข้ามอีกด้านหนึ่งครับแล้วก็ลูมาทาด้าน ฝั่งทิศตะวันออกแล้วก็น้ำจะขึ้นลงตามระดับในน้ำนี่น่าน่าเล่นนัดครับน้ำใสกริบเลย เราออกมาจากเกาะเหล่าเลี้ยงครับท่านผู้ชมก็วิ่งเรือลากปลาไปเรื่อยๆแต่ว่านี่โชคไม่ดีครับเพราะว่าช่วงนี้บ่อบ่อมัน เต็มทะเลเลยการลากปลามันก็เลยมีอุปสรรคเพราะว่า ตามที่ได้ยินเขาบอกมานะครับว่าพอบ่อบ่อขึ้นปลาใหญ่มันก็จะไม่ค่อยขึ้น หากินบริเวณผิวน้ำครับ วันนี้ก็เลยพลาดในกิจกรรมการลากปลาไป แต่ว่าในช่วงบ่ายนี้ครับยังมีกิจกรรมอีก ไล่ๆเตะคืออีกไล่ๆไม้ครับเตะไต่เก้าจะพาเราเพราะว่าไต่เก้านี่เป็น ไตเรือเตะค่อนข้างที่จะปลูกโลงในทะเลตรังครับไม่ว่าจะเป็นปะการังเล็กในกองใหญ่กองเล็กปะกะไต่เก้าของเราจะ เรียกว่าโรเกือบทุกกองครับ เรียกว่าไม่ต้องใจเศร้าเลยวันนี้ไต่เก้าไม่ได้ป้าเศร้ามาครับเพราะว่าป้าเรือลำเล็กของน้องดำมา ก็อยากอยากขอบคุณน้องดำไว้นาทีนี้ด้วยนะครับที่ให้ไต่เก้ายืมเรือวันนี้ไต่เก้าว่าน้องดำมีงอนด้วยแต่ว่าอ่าพี่ตัดก็ก็ยืมรางวัลก่อนนะน้องดำนะ อ่า โอเคโอเค ก็วันนี้ช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะไปตกปลาเรื่อยๆครับหวังว่าจะได้ปลาตัวงามมาให้ท่านผู้ชม ได้เห็นกันในวันนี้แต่ว่าเนื้อสิ่งอื่นใดก็คือปลาที่เราจะหากินลาเผื่อหากินในวันนี้ก็ถือว่า อ่าได้แล้วครับถือว่าเป็นการ ถือว่าขาดเลยแล้วในวันนี้ เดี๋ยวไป ตกปลาต่อครับในช่วงบ่าย บางกาวว่าผมตกจะลูกกับพ้นกับส่งสายจะได้แฟนเจอน้องพ้นแน่นอนเลย เดี๋ยวอัดขอให้บางกาวห้าเลยให้เศร้าๆติดก็ทุกคนที่เจอน้องพ้น น่าน่าจะยกกันได้นะบางกาวนะ
เออ ได้นั่นแหละนั่นแหละ ต้องให้ให้เจอน้องคนแหละ
อืม
มากี่ที่กี่ที่ทุกคนทุกที่
โตคนทุกที่ <laughs> แหลกว่าบางกาวว่าบอกว่าอากาศมันร้อนมากๆเลยในทะเลก็เลยอ่าอีเตรียมเตะกันกันแดดมันจะไหมบางกาว
อ่าเตรียมกันแดด
แต่ แต่ว่า
การพ้นไม่เตรียม เอาไว้ครับการพ้น
<laughs> เตะกันพ้นไม่เตรียมครับก็เลยตัวพ้นไปตามระเบียบ ไม้ต่อไปครับแต่การไม้ต่อไปของเราคือไม้ได้ครับ
อ่ากำลังเตรียมกำลังเตรียม
การังเตรียมครับท่านผู้ชม
เออกำลังเตรียม
วันนี้ไต่กาวไม่ได้ผ้าเศร้ามาใจฝีมือล้วนๆเลยวันนี้ ไปการังเตรียมกัน <laughs> และนี่ก็คือ ทริป วันหยุดในช่วงโควิด ของผมและก็ครอบครัวครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ไม่แนะนำให้เที่ยวลาดนะ เพราะว่า ในพื้นที่ในเมืองก็ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ค่อนข้างที่จะแพร่ระบาด อย่างรวดเร็วครับท่านผู้ชม นี่ก็ถือเป็นทริปที่ หนีโควิดก็แล้วกัน มาครอบครัวครับและก็ไต่กาวอีกหนึ่งคน หนึ่งวันครับของการ ตกปลาในท้องทะเลตรัง คือว่ามา ชมวิวทิวทัศน์มาดูความงดงามของท้องทะเลก็แล้วกันครับไม่ได้มุ่งใน เน้นในเรื่องของการตกปลา มากสักเท่าใด ก็ได้ลูกปลามาพอสมควรครับวันนี้ก็ถือว่าได้พาไปแบ่งปันกัน ไปรังสรรค์เมนูไปทำอาหารกินกันปลาซากได้ได้มากก็ว่าจะ พาไปทำขนมจีนใช่ไหมครับท่านผู้ชม ขนมจีนปลาซาก อ่าใครอยากกินขนมจีนมาที่บ้านได้เลยครับ แต่ว่าป้าเปล่า ป้านุ่มจีน ป้าเครื่องแกงมากัน เรามีปลาให้ครับ <laughs> มีปลาฟรี คือเป็นทริปหยุดพักผ่อนครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากในทริปนี้เป็นทริปหยุดพักผ่อนของผมและก็ครอบครัว ก็ดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะครับท่านผู้ชมขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กันทุกคนเลย หนึ่งแค่เป็นกำลังใจนะครับหนึ่งอะไรเป็นกำลังใจจนกว่าจะพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับวันนี้ครับผมในตัวแทนของทีมงานอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเล ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ